การเสื่อมสภาพเนี่ยมักจะไม่ทำให้เจ็บ แต่การอักเสบทำให้เจ็บ สวัสดีครับ ผมหมอภริศจากเพจ Stroke Bootcamp นะครับ วันนี้มาตอบคำถามครับ มีคำถามถามมาว่าเวลาที่นั่งยองๆสัก สามถึงห้า นาที หรือนานกว่านั้น เวลาลุกขึ้นจะเหยียดขาไม่ได้ ต้องรอสักพักถึงจะเดินได้ แบบนี้ส่วนไหนของเราเสื่อมสภาพครับ การเสื่อมสภาพเนี่ยมักจะไม่ทำให้เจ็บ แต่การอักเสบทำให้เจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่แท้จริงน่าจะต้องบอกว่าความปวดมาจากเนื้อเยื่อไหน แล้วทำไมเนื้อเยื่อนั้นเวลาที่เป็นธรรมชาติปกติดั้งเดิมของเขา เขาถึงทนรับแรงกระทำได้ไม่เจ็บ แล้วทำไมตอนนี้จะเจ็บ มันอักเสบหรืออย่างไรนะครับ การนั่งเนี่ยมันเป็นการพับข้อเข่า เมื่อมีการพับข้อเข่าเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็มีแรงตึงนะครับ เกิดขึ้นกับเอ็นนะครับ เอ็นที่ข้อเข่าใหญ่ๆเนี่ยมีเอ็นไขว้ข้อเข่านะครับ อยู่ข้างในเป็นกากบาท กับมีเอ็นประกับข้างข้อเข่า คือประกับข้างนอกนะครับ พับนอกกับพับในนั่นแหละครับ เอ็นพวกนี้จะจะมีความตึงนะครับ แต่ไม่ได้ตึงทั้งเอ็น ตึงบางส่วนของมัดเอ็น เอ็นเหมือนเส้นเชือกเส้นใหญ่ มันจะมีความตึงเกิดขึ้นในมุมงอที่บางบางไฟเบอร์บางเส้นใหญ่ แล้วก็มีความตึงมากในในมุมเหยียดบางไฟเบอร์บางเส้นใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเเวลาพับเข่าค้างไว้นานๆ ก็เท่ากับไปการขึงไปดึงนะครับ ให้เอ็นมันตึงนะครับ ถ้าเอ็นมันอักเสบมันไม่ทนแรงครับ มันอาจจะเจ็บได้ ข้อที่